สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 3 ลีกครับ คู่แรก เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอล คืนนี้เวลา 3 ทุ่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดแนวรับยังเบาบาง ด้วยผลงานที่ไม่สามารถเอาชนะใครได้ตลอด 6 นัดที่ผ่านมา เสมอ 4 คาดเกมนี้ เวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้คาบ้าน คู่ที่ 2 แอสตันวิลล่าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คืนนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มนอกบ้านยังไม่แพ้แน่นอน ขณะที่แอสตันวิลล่าชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ 2 จาก 13 เกมเหย้าท้ายสุดที่ผ่านมา บ่งบอกถึงฟอร์มเหย้าที่แข็งแกร่ง คาดเกมนี้แอสตันวิลล่าไม่พลาดชัย คู่ที่ 3 สตุ๊ตการ์ตพบกับไมนซ์ 05 คืนนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งสตุ๊ตการ์ตชนะ 13 เสมอ 1 แพ้ 1 จาก 15 เกมเหย้าที่ผ่านมา ขุมกำลังแนวรุกมีดีไม่น้อยเมื่อลงบู๊ในรัง คาดเกมนี้ สตุ๊ตการ์ตฟาดชัย คู่ที่ 4 บาร์เซโลนาพบกับกรานาดา คืนนี้เวลาตี 3กรานาดาขุมกำลังแนวรุกย่ำแย่สุดๆ แถมยังเป็นการออกไปเยือนถิ่นของบาร์เซโลนาที่มีขุมกำลังแนวรุกรับที่แข็งแกร่ง คาดเกมนี้ บาร์เซโลนาล่าชัย คู่ที่ 5 เซบีย่าพบกับแอตมาดริด คืนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งเซบีย่าฟอร์มอ่อนกันสุดๆ แถมตลอด 6 เกมท้ายที่พบกันยังไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เลยสักนัด เสมอ 2 คาดเกมนี้ เซบีย่าไม่น่าเชียร์ 5 คู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ